สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวรอท่านผู้ชมเข้ามาแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ บ้านเสี้ยวน้อยนะครับ บ้านเล่าจังหวัดชัยภูมินะครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูหนังยิ้มยิ้มหน่วยฟ้าเล็กเช่นเคยนะครับ เพิ่งรู้ข่าวเมื่อทุ่มหนึ่งนี่เองนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูบรรยากาศ ตอนนี้อยู่หน้างานนะครับ ปิดถนนนะครับ ปิดถนนฉายแล้ว เดี๋ยวพาไปดู ใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ฝากทักทายกันหน่อยนะครับ นี่ ยิ้มยิ้มนะครับ ยิ้มยิ้มภาพยนตร์ หน่วยเดิมนะครับ นี่น่าจะเป็นงานศพนะครับ ฉายกันอยู่ในบ้านเลย
สาวเถ่าหน้าเวที
สวัสดีครับ
ใส่สาวเถ่าหน้าเวที
พี่สวัสดี จากพิธิพัฒน์
แล้วเองก็ไปไหมเนี่ย
เมื่อก่อนนี่ก็ไป
บอกจากใจ ว่ามา
เมื่อนี้ฉายจากเรื่องอะครับ
สีเหลือง
สีโอ้
อยู่บ้านข่าวด้วยนะ
ฮะ
อยู่บ้านข่าวด้วย
บ้านข่าวเพิ่งหอเจ้าหู ทุ่มหนึ่ง เอาแล้ว เฮียปู่แกมาป่ะเนี่ย
ไม่ได้มาครับ
ไม่ได้มา
โดนใจ ดียามโยกย
พี่ฝนตกเลย
ยวนยีแต่ทางทุกที ที่เจอ
เดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อย
อยากเข้าไป
ยังไกลครับยังไกล
เกียงไกร
ยังไกลชัยโทน
ยังไง เป็นเจ้าของหน่วยหรือยังไงครับ
เป็น FC
FC FC นะครับมาเที่ยวตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับท่านผู้ชม
หัวใจละเมอ
ขอบคุณครับเดี๋ยวดูบรรยากาศไปนะครับ
ก็ไม่รัก เล่นเชิงให้ร้องหลุดน้องใจละลาย
ฝนมาแล้วมากับฝนพอดีเลยผมเนี่ย <laughs> ฝนตก สวยเลย ตอนนี้ผมไม่เห็นคอมเมนต์ท่านผู้ชมนะครับลองพิมพ์กันเข้ามาก่อนนะครับว่า ผมไม่เห็นคอมเมนต์เลย
เคยไล่และถูกใจแต่เจ้า หลงคารม
เดี๋ยวพามาดูโต้ตั้งแบบ
สาวเขาโอ้มันเจ้า
ที่มันไม่มีครับ
สวยเซ็กซี่ขยี้สายตายามเจ้าเว้าจาฉันโดนใจดีมันหลอกให้รัก เย้ายวนยีแพ้ทางทุกที
ตั้งกันหน้าจอเลย
ใจ แก้มใสๆอยากเข้าไปซุ่มแนมบังมองนูนนูนแล้วอดบ่ไหว อยากใกล้อีกนิดแนบชิดเนื้อในหากไม่มีใคร
ผมไม่เห็นคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวพิมพ์กันเข้ามาพิมพ์กันเข้ามาเดี๋ยวค่อยไปอ่านทีหลัง
ในใจก็ มองแล้วเชื่อเบอร์เธอหัวใจละเมอจะไม่เมียงมอง
<laughs> ฝนตกฝนตก
หลอกให้รักแล้วก็ไม่รับรองเล่นเชิงให้ร้องจนน้องใจละลาย มาหลอกให้รักแล้วก็ไม่รับรองเล่นเชิงให้ร้องหลุดน้องใจละลาย ขอบคุณครับ
เอาอยู่ไหมน้อเนี่ย
ขอบคุณครับ ส่งต่อกันในรอบนี้ก็แล้วกันครับ
สวัสดีจ้า
เริ่มแรงแล้วนะครับ เหมือนผมจะมากับฝนเลยนะ
บ่คักบ่แน่ทนาคิดจังใดก็ให้บอกมาบ่กินบ่หุ่นบ่หน้าบ่ว่าที่มันละลายมาวนมาวนมาหยอกแต่บ่บอกหูสิจังใดบ่ยอมปล่อยความในใจคือสิได้กับไผได้แม่ละผู้ใดมาแนมเบิ่งแม่ละผู้ใดมาซ้อมเบิ่ง
เขาเป็นงานอะไรครับ อันนี้ฉายกี่วัน วันเดียววันเดียว โอ้ฉายสี่เรื่องเลยเหรอ
ตาถึงใจก็ให้บอกไปอย่ามัวแต่คิดลังเล
วันนี้ฉายสี่เรื่องนะครับ
แม่ละผู้ใดมาซ้อมเบิ่งสิฮักมันได้ก็คงบ่ได้ฮักอ้ายบ่ยอมสิเป็นอ้ายเนี่ยมาก็อ่อนแน่เลยคงบ่ได้หัวใจสิเป็น
ต้องทำงานแข่งกับเวลานะครับ ได้ feel จริงๆเลย <laughs> นี่ครับเป็นงานฌาปนกิจศพนะครับ เป็นงานด่วนนะครับ ก็ปิดถนนฉายนะครับนี่ หนังอีสานเขาจะปิดถนนฉายอย่างนี้แหละครับโอ้โหสุดยอด รถหนังคลาสสิกไหมครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมไม่เห็นนะครับ ผมไม่เห็นคอมเมนต์ท่านผู้ชมนะครับ ร้านค้าก็ ปิดแล้ว <laughs> กันฝนละ ต้องคุมดีๆนะครับเพราะวันนี้ฉาย4เรื่องนะครับ ไม่รู้สอดแจ้งหรือเปล่าเนี่ย